ก็จะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองปัจจัยที่โยมถวายเนี่ย พระเณรก็นำไป เสียค่าน้ำค่าไฟตามมิเตอร์แต่ละห้อง แต่ละห้องที่มีภาระพระเดชพระคุณหลวงพ่อเพราะว่าที่วัดเรานั้นไม่ไม่ไม่ได้มีกิจนิมนต์ ไม่ได้มี เงินสนับสนุนในด้านอื่นก็อาศัยการอย่างอื่นที่สมควรแก่สมณะสามรูปก็ ถือว่า ทุนนิตยภัตแต่ละเดือนแต่ละเดือนที่โยมนำมาถวายนั้น พระภิกษุสามเณรก็ใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ให้คุ้มค่าที่สุด ก็จะมีซองอั่งเปาพิเศษในการถวายนิตยภัตประจำเดือนทุกรูป ทั้งที่สังกัดวัด รูปไหนที่ยังไม่รับก็นิมนต์นิมนต์ลงมา เพราะว่าเป็นวันที่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านติดบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนั้นก็ ต้องระวัง ก็เวลาเดิน มานะครับวันนี้ก็ รับเสร็จแล้วก็นิมนต์นะครับนิมนต์ไปไปเข้าเรียนต่อ เรียนบาลี เขาเรียนทั้งคำบ่ายค่ำใช้ประโยชน์ สามเวลาบ่ายค่ำเนี่ย ห้องเรียนทุกปี ในแต่ละปีก็ที่พระองค์จะปรินิพพานเนี่ย พระองค์ทรงรำพึงในพระทัยก่อนหน้านั้นเนี่ยสี่สิบห้าปีก่อนหน้านั้นโยสี่ปีนี้มหาสุ เว้นแต่จะได้รับคำสั่ง ตระกูลหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ละออหลินเส้งไทยท่านก็คงจะได้อนุโมทนาเป็นเป็นเป็นต้องมีเวลาเรียน มีเวลาเรียนที่ได้ได้มา ไม่สามารถที่จะอยู่ เรียนได้เมื่อก่อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมกวีมรณภาพ ล่วงลับด้วย เราพ้นจากความกันดารคือเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็จะช่วย นิมนต์นะครับนิมนต์เข้ามา